สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมและผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันกับรายการที่จะมาสื่อสารเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา ประเด็นคำถาม เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นคำถาม ที่ผู้ประกันตน หลายคนหลายท่าน ถามกันเข้ามา ทำไม เมื่อก่อน เลือกรับเงินบำเหน็จ เงินเป็นก้อนชราภาพได้ ก่อนปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก อายุ ห้าสิบห้า ปีและความเป็นผู้ประกันตน สิ้นสุดลงก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปัจจุบัน ทำไม เลือกเงินก้อนบำเหน็จ ยังไม่ได้ ต้องขออธิบายชี้แจงแบบนี้กันก่อนนะครับ ทำไมเลือกรับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพได้ก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เพราะว่า ผู้ประกันตนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตน สิ้นสุดลง ในตอนนั้น ประกันสังคมเริ่มมีการเก็บออม เงิน กรณีชราภาพ เริ่ม งวดที่หนึ่งตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด และนับงวดเงินสมทบเป็นหลักหากนับงวดเงินสมทบ น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตน ที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนเดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนทุกคน ทำไมเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าหากเรานับงวดเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่มีการเก็บเงินออมกรณีชราภาพที่มีกฎหมาย บังคับใช้ตั้งแต่งวดที่หนึ่ง หากนับต่อเนื่องตลอด เมื่อถึงเดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อย ห้ สิบหก ผู้ประกันตนจะ มีงวดเงินสมทบไม่ถึงไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดทุกท่านทุกคน กรณีที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จึงทำให้ผู้ประกันตนได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนทุกคนตามกฎหมาย แต่ถ้าหากว่า ผู้ประกันตน นะครับ ส่งเงินสมทบ ต่อเนื่องหลังเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ผู้ประกันตนจะมีงวดเงินสมทบเท่ากับหนึ่งร้อย แปดสิบงวดทันที จึงทำให้ ผู้ประกันตนทุกท่านทุกคนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนนะครับสิ้นสุดลงหลังเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ดันหลังเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกท่านทุกคน ผู้ประกันตน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ เลือกเงินก้อนบำเหน็จไม่ได้ เพราะว่าเข้าเกณฑ์เงื่อนไข ตามกฎหมายประกันสังคมส่งเงินสมทบ เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดขึ้นไปจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตนั่นเอง จึงเป็นที่มาที่ไป นะครับกับคำถามที่ผู้ประกันตนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะทำไมเลือกรับเงินก้อนบำเหน็จได้ ในกรณีที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ก่อนเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนส่งเงินสมทบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวดนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคนหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ